สวัสดีค่ะพบกับแม่หมอโซเฟียไพ่พยากรณ์กันอีกครั้งนะคะ เอาละวันนี้เราจะมาใน topic ที่ว่าเขานอกใจคุณอยู่หรือเปล่านะคะ เอาละเป็นพลังงานโดยรวมนะ ไม่ได้เฉพาะเจาะจงกับใครค่ะ ใครอยากดูดวงส่วนตัวกับแม่กดลิงก์ที่หน้าโปรไฟล์แม่เลยนะคะทักหาแอดมินได้เลย นะคะ อ่ะมาดูใน topic กันค่ะว่า เขานอกใจคุณอยู่หรือเปล่านะคะ ก่อนอื่นนะคะ ขอดูพลังงานของคุณก่อนนะ The World Page of Wands Eight of Cups พลังงานของคุณนะ คุณเป็นคนที่ถ้ารักใครนะ รักจริง นะคะ รักใครรักจริงนะ แล้วก็ จะสอดส่องดูแลเอาใจใส่ คือคนคนนั้นน่ะจะโชคดีมาก เปรียบเสมือนแบบ คุณสามารถยกโลกทั้งใบ ของคุณน่ะให้กับเขาได้เลยนะคะ พลังงานของคุณก็ยังเฝ้ามองเขาอยู่เนาะ และยังรักและคิดถึงเขาอยู่ค่ะ ยังรักเขาอยู่เหมือนเดิมนะคะ ทีนี้มาดูพลังงานของเขากันค่ะ ว่าพลังงานของเขาเป็นอย่างไรคะ The Tower มันมีบางสิ่งบางอย่างเกิดขึ้นแบบกระทันหัน Nine of Wands Nine of Cups พลังงานของเขาดูเหมือนว่าเขาจะทำให้คุณตกอกตกใจเสียอกเสียใจแบบกระทันหันหรือเปล่า นะคะมันมีบางสิ่งบางอย่างที่เกิดขึ้นระหว่างคุณกับเขาแบบกระทันหันนะคะ แล้วก็ ถามว่า สิ่งที่เขาทำให้คุณตกอกตกใจแบบกระทันหันแบบนี้ก็ ดูเหมือนว่าเขาก็รู้สึกแย่นะเขาก็รู้สึกแย่เขาก็รู้สึกหนักนะคะเขาก็รู้สึกแบบรู้สึกผิดแหละนะคะถามว่าความรู้สึกที่เขามีให้คุณไหมยังมีอยู่นะคะเขายังรักคุณอยู่แต่บอกได้เลยว่าคนนี้เป็นคนเจ้าเสน่ห์นะคะเป็นคนเจ้าเสน่ห์อาจจะออกจะเจ้าชู้เล็กๆแต่ เขามีใจให้คุณรักคุณนะคะแต่ทีนี้เนี่ยเขาเป็นคนที่มีเสน่ห์แล้วก็มีคนเข้าหาเขาเยอะค่ะนะคะ ทีนี้มาดูสิคะว่าเขาได้นอกใจคุณหรือเปล่านะคะเพราะว่ามีคนเข้าหาเขาเยอะเหลือเกินนะคะ Page of Pentacles The Judgment Seven of Pentacles Eight of Cups Eight of Pentacles บอกได้เลยว่าเขาไม่ได้นอกใจคุณค่ะนะถึงแม้ว่าจะมีคนเข้ามาหยิบยื่นหยิบอะไรเขาก็แบบก็คุยอ่ะก็คุยแต่ว่าก็แบบไม่ได้ให้ความหวังไม่ได้อะไรแล้วก็ไม่ได้ใส่ใจอะไรคืออย่าลืมนะว่าพลังงานของเขาอ่ะมันมีความ friendly เป็นคนเจ้าเสน่ห์นะใครทักมาก็คุยค่ะนะแต่ก็ไม่ได้แบบ อะไรมากมายนะคะเขาแค่รอเวลานะรอเวลาที่จะ มอบความรักให้กับคุณนะคะมอบหัวใจให้กับคุณถึงแม้ว่าเนี่ยที่ผ่านมาเขาอาจจะแบบเป็นฝ่ายหันหลังให้คุณหรือเปล่านะคะแต่ถามว่าเขายังรักคุณไหมเขายังรักคุณอยู่ค่ะ และถามว่าเขาอะนอกใจคุณหรือเปล่า เขาไม่ได้นอกใจคุณค่ะ ทีนี้เอาละเวลาเหลือเยอะเลย ทีนี้แม่ก็จะมาดูว่าอ่ะในเมื่อเขาไม่ได้นอกใจคุณอะแล้วความสัมพันธ์ระหว่างคุณกับเขามันจะเป็นเช่นไรคะ มันจะมีแนวโน้มไปทิศทางไหนคะ Eight of Swords ดูเหมือนว่ามีความกังวลกันอยู่นะคะ มีความกังวล มีความคิดที่แบบว่าเขาเรียกว่าอะไรอะ กลัว กลัวในความสัมพันธ์ กลัวนู่น กลัวนี่ กลัวนั่นนะคะ ขออภัยปิดเสียงนิดนึงนะ คือกลัวกลัวในสิ่งที่มันยังไม่เกิดขึ้นนะคะ อาจจะเป็นคุณหรือเขาก็ได้นะคะ แล้วก็บอกได้เลยว่าเนี่ย มันเป็นความสัมพันธ์ที่ให้อิสระซึ่งกันและกัน มันเป็นความสัมพันธ์ที่ไม่ได้ผูกมัดอะไรกันเลยนะคะ หรือว่าถ้ามองอีกมุมนึงอาจจะเป็นคุณหรือเขาก็ได้ที่รักอิสระนะคะ แล้วก็ไม่อยากผูกมัดกับใครนะคะ Three of Wands ค่ะ มันมีโอกาสที่จะพัฒนาความสัมพันธ์ยิ่งยิ่งขึ้นไปนะคะ ความสัมพันธ์มีโอกาสพัฒนาแน่นอนนะคะ มีการเดินหน้าในความสัมพันธ์นะคะ มีความมุ่งมั่นในความรู้สึก อ้าย Ten of Cups ค่ะ จบมะ จบมะน่ะ ถึงแม้ว่าพลังงานของคุณหรือเขามันมีความกังวลคิดมากคิดเยอะนะคะ บางสิ่งบางอย่างเนี่ยมันยังไม่ได้เกิดขึ้นเลยแต่ก็คิดกันไปแล้วนะ พยายามอย่าคิดนะคะ พยายามอย่าคิดมากนะคะ คิดแต่เรื่องดีๆค่ะนะพลังลบอย่าคิด ถึงแม้ว่าที่ผ่านมาต่างคนต่างจะให้อิสระ หรือมีการเดินหันหลังให้กันไปแล้วนะคะแต่บอกได้เลยว่ามันจะกลับเข้ามา <coughs> ขออภัยค่ะ คุณกับเขาอ่ะมันจะแบบจะมีโอกาสที่ <coughs> จะกลับเข้ามาสานสัมพันธ์ แล้วก็พัฒนาความสัมพันธ์นะจะมีความมุ่งมั่นที่จะรักค่ะ มีการเดินหน้านะคะมีการพุ่งชนละแบบดับเครื่องชนละ คือแบบอุปสรรคอะไรต่างๆนานาที่มันเข้ามาเนี่ยหรือว่ามีใครเข้ามาเนี่ย ช่างมันละ ไม่สนใจละนะ แล้วคุณกับเขามีโอกาสที่ได้สร้างครอบครัวมีพลังงานความเป็นคู่ค่ะนะมีโอกาสที่จะสร้างครอบครัวร่วมกัน หรือมีcommitment ต่อกันนะคะบางคนบางคู่อาจจะเป็นครอบครัวกันแล้ว แต่ว่าก็คืออาจจะ return นะคะหรือกลับมาอยู่ด้วยกัน และเป็นครอบครัวที่สมบูรณ์และมีความสุขด้วยค่ะ ยินดีด้วยนะ สรุปแล้วเขานอกใจคุณหรือเปล่าเปล่าค่ะ เขาไม่ได้นอกใจคุณนะคะเขายังมีคุณคนเดียว แต่ character ของเขาก็อาจจะเป็นคนนิ่งๆเงียบๆ <coughs> นะคะ แล้วก็ อาจจะหันหลังให้คุณหรือคุณอาจจะหันหลังให้เขานะคะ ในความสัมพันธ์และ บอกได้เลยว่าต่างคนต่างยังรักกันค่ะ ต่างคนต่างยังคิดถึงกัน และท้ายที่สุดแล้วคุณกับเขาจะได้complete กันค่ะนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้แม่หมอด้วยเพื่อเป็นกำลังใจให้แก่กันนะคะ แล้วก็ฝาก repost ให้แม่หมอด้วยนะคะ เพื่อเป็นสะพานบุญค่ะ ให้กับคนที่มีพลังงานใกล้เคียงกันกับเรา หรือมีพลังงานที่ตรงกับเราได้มาเห็นคลิปนี้ค่ะ สำหรับคลิปนี้แม่หมอต้องขอลาไปก่อน บ๊ายบายจ้ะ